สายันสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมอยู่กับผมอาตี๋แดกยับรายการกินเที่ยวแล้วก็เปรี้ยวเกมครับก็หลังจากที่เราบุกตะลุยหลังมอเชียงใหม่มาแล้วเราก็ได้ทำการพักผ่อนนอนแบบเตาะตันยอน
เพราะตันยอนแปลว่าอะไร
ชิล <laughs> แล้วก็อารมณ์เจาะแล้วก็สำหรับเช้านี้
ใช่ไหมเนี่ย
11 โมงแล้วนะ
นี่เช้าแล้วนะ
<laughs> เราก็จะไปเดินเล่นไปชิลที่บ้านแม่กำปองกัน แล้วก็จะเลื่อยเปื่อยแต่ภารกิจของเราจริงๆคือบุกตะลุยดอยเชียงดาวเพื่อพิชิตปูอลาสก้าแล้วก็อาหารซีฟู้ดถาดยักษ์ที่เราอยากจะไปแดกกันมากแต่สำหรับทริปนี้เราก็มาแล้วไหนๆก็เราก็เลยแวะหนุนแวะนี่ไอ้นั่นไอ้นั่นเตาะตอนย้อนไปเรื่อยๆตอนเนี้ยอาตี๋หิวแล้วหิวมากเลยรู้สึกแบบไม่ได้แดกอะไรเลยตอนนี้พอดีว่าทางผ่านผมเจอร้านร้านหนึ่งร้านลาบขมแม่ออนเขาบอกผมว่าเกาหลีเหนืออันยองอาเซโยเจ้า นี่เขาอู้กับเมืองเขาอู้กับเมืองน่ารักน่ารักเพราะว่าเป็นอาหารกำเมืองนะเจ้าเขาอู้กับเมืองใส่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปดูว่ามีอะไรให้แดกบ้างอยากรู้มากเลย แล้วก็สั่งไปแล้วพอสมควรส่วนเมนูเนื้อเนี่ยจริงๆมันเป็นร้านลาบขมไงลาบขมเนี่ยมันเป็นเมนูเนื้อผมไม่อยากแดกมากเลยแต่ว่าเผอิญว่าผมอ่ะเคยสายมูนิดนึงคือเคยขอเจ้าแม่กวนอิมไว้แล้วผมได้ก็เลยกะว่าถ้ามีงบซื้อมาให้ป้าถังเมื่อไรผมคงแดกเนื้อได้เมื่อนั้นแหละ ก็เอาว่าถ้าอยากให้ผมมีงบซื้อมาให้ป้าถังได้เมื่อไรก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ผมก็แล้วกัน นำมาเฉยไปหิวแล้วไปแดกกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า โอ้ยินดีต้อนรับสู่ร้านลาบขมแม่ออนเนาะ
ครับผม
ถ้ามาเชียงใหม่ต้องมาแวะกินร้านลาบขมแม่ออนเนาะ
จ่า
บ้านลาบขมแม่ออนเฮานี่ถ้าคนเปิ้นมาเนี่ยเปิ้นต้องมากินลาบเนาะขึ้นชื่อที่สุดก็คือลาบ
ครับผม ครับ
วันนี้นะคะ ลูกค้าเปิ้นบ่กินดิบเนาะเฮาก็แนะนำเป็นลาบคั่วเนาะเป็นลาบหมูนะเจ้าทำมากับมือเลยน้ำพริกแกงเนี่ยเฮาจะคั่วเองทำเองตำเองหมดเลย
ครับ ครับ
ถ้ามามันจะมีกับข้าวเมืองๆแล้วเจ้ามันจะมีช่วงนี้ฤดูเห็ดช่วงนี้มันเห็ดมันจะเหลืออยู่เห็ดโคนเห็ดเป็นเห็ดโคนป่านะแกงใส่ยอดฟักทองใส่ใบอีตูหรือว่าผักก้อมก่อบ้านเฮาเนาะแล้วก็จะมีน้ำพริกต่อนะคะอันนี้
ครับผม น้ำพริกต่ออันนี้
น้ำพริกต่อที่ลูกค้า
อยากชิมมาก
น้ำพริกต่อทำจากไข่ต่อบางทีเปิ้นจะใจเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วเปิ้นว่าไข่ต่อไอ้นะแต่อันนี้มันไข่ต่อแท้ๆเลยนี่
อันนี้ใช่ไข่ต่อแท้ๆแท้เลยตัวต่อด้วย
ตัวต่อเลยนี่
เป็นตัวเลย แล้วก็แกงผักหวาน
นี่แกงผักหวาน อันนี้ผักหวานนี่ปกตินี่เราจะต้องใส่ไข่มดส้ม ไข่มดส้มเราก็ใหม่ๆปีนี้เลยเราจะบะหมี่ฟิตเลย อันนี้นะดูนี่ นี่ไข่มดส้มเฮานี่ไข่เต่ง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 เลยเนี่ยต้องซดน้ำฮ้อนๆอันนี้แกงฮังเลเจ้า
อันนี้ แกงฮังเลครับผม
แกงฮังเล มาเหนือต้องกินแกงฮังเล อันนี้น้ำพริกหนุ่มหมูทอดนี่
ครับผมน้ำพริกหนุ่มหมูทอด
เข้าชุดกันเลยเจ้า
แล้วก็ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมเราต้องใช้กบตัวใหญ่ๆทอด
ครับผม
น้ำมันนี่เราต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่เราทำน้ำมันเราจะมีน้ำมันเก็บค้างคืนไว้เลยนี่
อ๋อครับผม
อันนี้ผักกินกับลาบอูสุมาเต้อเจ้า
และอันนี้คืออะไรมั้งครับเนี่ย
ไหนเจ้า อันนี้เป็นจังข่านนะเจ้า
ครับผม
จังข่านอันนี้ก็เป็นดีปี นี่ อันนี้ก็เป็นบักแควนนะเจ้าที่ใส่เครื่องเคียงลาบเหมือนกัน
ครับผม อ๋อครับผม
ปกตินี่จะมีบะลิดไม้เนาะ
ครับ
แล้วบะลิดไม้มันหมด
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะเจ้า
ขอบคุณครับ
กับข้าวเฮามีแหมหลายอย่างนะเจ้าดูเมนูเฮาก่อนบ่
ครับผมนี่นะครับเมนูเยอะแยะเลยเดี๋ยววางไว้เลยครับผมก็อย่าลืมครับเดี๋ยวผมขอแดกขอชิมก่อนว่าโอเคไม่โอเคแล้วเดี๋ยวผมคอมเมนต์เลยเป็นอย่างๆโอเคขอบคุณมากคร
เจั้า
บ ไป ต้องเริ่มจากแกงเห็ดนะโอ้โห มันนัวมันกรอบมันกรึบปัดโท เนี่ยแกงผักหวานไข่มด สุดอันนี้แกงฮังเลมาเหนือต้องได้กินแกงฮังเล ปัดโต เดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกถ้วยเลย นี่นะ กรอบนิ่มฉ่ำกรอบนอกนุ่มในขอชิมน้ำพริกต่อนี่เลย เดี๋ยวนะที่บอกว่าไงดีวะมันมีความเป็นทูกลิ่นรสต่อกลิ่นต่อเนี่ยชัดเจนมากแต่มันมีความแบบผสมผสานระหว่างน้ำพริกอ่องอร่อยแปลกแดกได้ขอชิมลาบบ้างเสียดายไม่รู้เมื่อไรจะกินเนื้อได้ถ้ากินเนื้อได้นะ เขาแบบสไตล์ลาบบ้านเขา จะเป็นทางเหนือเหนือไม่ทางอีสานบ้านเรามันจะคนละสไตล์กันมันก็ลาบแหละแต่มันคนละสไตล์เลยนะมีความเป็นแบบอารมณ์เจาะอุกกำเมือง แมงมันแมงมันแมงมันนี่ครั้งแรกนะลองเลย มันจริงๆมันจะเหมือนไข่มดแดงแต่มันจะมันกว่าแล้วมันจะเม็ดใหญ่กว่าเดี๋ยวผมขอชิมให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานมานั่งแดกกันแล้ว โอ้โห กรอบฟันแตก กบทอดกระเทียมบอกว่าของโปรดผมเลย อ้าวเปิดประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็ว้าวฝากไว้ด้วยร้านลาบขมแม่ออนอ่ะไปเดี๋ยวผมพาทีมงานแดกข้าวได้เดินทางกันต่อแล้วขอบคุณครับ ก็สำหรับตอนนี้ครับผมเรากำลังเดินทางบ้านแม่กำปองแต่ว่าระหว่างทางคือ ทั้งผมและก็ทีมงานรู้สึกว่าจะปวดจูดๆบางคนก็ไปรดน้ำต้นไม้กันมาแล้วเมื่อกี้ว่าจะให้เก็บภาพแล้วกะแบบให้เดินไปถ่ายแบบซุ่มๆแต่ว่าผมนี่หนักกว่าเพื่อนเลยเพิ่งบ่นเขาว่าตอนนั่งแดกข้าวก็ไม่เข้าห้องน้ำกันนี่ผมนี่มากลางเขาเลยดีนะว่ามาเจอร้านบรรยากาศแบบชิลมากฟินมากแล้วก็วิวสวยวิวดีมากมีน้ำตกไหลผ่านชื่อไร่กาแฟปางล่มคือตอนนี้ คือกูจะไม่ไหวแล้วจริงๆคือไร่กาแฟปางล่มนะแล้วเดี๋ยวจะไปขอเขาเข้าห้องน้ำหน่อยก็เดี๋ยวยังไงให้น้องถ่ายอินเสิร์ตให้ดูเก็บภาพสวยงามคือไม่ไหวแล้วโว้ย เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพสำหรับในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแม่กำปองกันแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่าทางมานี่ถ้าเอารถมาเองต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะต้องขับรถระมัดระวังแล้วก็ต้องเซียนนิดนึงแต่ก็ถนนหนทางเขาก็สะดวกไม่ถือว่าจะลำบากหรือทุรกันดารอะไรแล้วก็ตลอดการเดินทางขึ้นมาบนบ้านแม่กำปองเนี่ยวิวสวยตลอดทั้งทางเลยนะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจแล้วก็ถือว่าเปิดประสบการณ์และให้เราได้พบกับบรรยากาศอะไรแปลกใหม่ที่แบบว่าค่อนข้างจะว้าวและชิลและชิลโอ้โหไม่รู้จะเอาคำไหนดีต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆฟินชิลบรรยากาศวิวถือว่าได้พักผ่อนปอดแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ในชีวิตใหม่ๆได้พบเจออะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยได้เห็นได้เจอพูดได้คำเดียวว่าปัดโธ่โคตรว้าวอยากจะบอกว่าเมืองไทยไม่ไปไม่รู้รายการแดกเป็นรายการเที่ยวของทำอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่แนะนำบอกเลยใครมาเชียงใหม่เนี่ยจากตัวเมืองเชียงใหม่มาบ้านแม่กำปองเนี่ยประมาณ40 โลไม่ได้ไกลกันมากมาเถอะครับมาชมมาดูมาซึมซับบรรยากาศมาพักผ่อนโอ้ยมึงมากันเถอะกูขอร้องแล้วมึงจะบอกว่าถ้ามึงไม่มามึงพลาดไปถ่ายไปอินเสิร์ตเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปให้ดูแล้วกันผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยาย ผมบรรยาย10 บาทอ่ะจริงๆมันเป็นล้านเป็นโอ้โห 100 ล้านโอ้ เปอะนี่ขนาดบ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วนะมีความรู้สึกว่าอากาศยังเย็นสบายแบบไม่ได้ร้อนอะไรมากมายเดินเล่นแบบเรื่อยๆไปเปื่อยเอื่อยๆ เห็นไหมลมพัดเย็นตลอดก็มันอยู่บนเขาอะเนาะแล้วดูแบบบ้านเขาดิดูกลิ่นไอแบบผสมผสานความเก่าแก่ที่เขายังคงเอาไว้มันมีเสน่ห์นะมันเป็นอะไรที่แบบ เจ้าสุดยอดจริงๆนี่นะเจอรังผึ้งตัวอ่อนแล้วเดี๋ยวขอชิมหน่อยเดี๋ยวโอ้โหควันฉุยเลยเดี๋ยวรอให้หายร้อนสักประเดี๋ยว ผมชิมไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหว้าวมากเพื่อ FC แฟนคลับทางบ้าน ใครดู คลิปนี้ บอกให้รู้ว่าผมทำให้ด้วยใจนะครับ รักนะ FC จุ๊บจุ๊บ เค็มมันหอมปุ๊บเขาบอกว่า เป็นอาหารชั้นสูงจริงนะต้องสอยลงมาแดกไม่ได้อยู่ที่ดิน <laughs> หากินยาก ไปต่อ ผมเดินมาดูว่าข้างในเป็นอะไรอ๋อลงไปเป็นลำธาร ต้องบอกว่าบรรยากาศเย็นมากเย็นแบบเย็นเหมือนติดแอร์เลยเป็นการพักผ่อนปอดที่สุดยอดจริงๆบรรยากาศเสียงน้ำไหลเขาเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็น้ำเนี่ยไหลลงมาจากบนเขาเป็นน้ำธรรมชาติก็แบบเหมือนเรามาซึมซับวิถีชนบทของทางหมู่บ้านแม่กำปองคนที่อยู่ในภูเขาก็บอกว่า แอบอิจฉาเขานิดๆที่เขาได้อยู่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตกับบรรยากาศท่ามกลางขุนเขาและป่าไม้
ซื้ออะไรมา
เมลอนก็เมลอนน่ะนี่น้ำอารมณ์ดี อย่าให้พูดอย่าให้พูดรู้กันอยู่รู้กันอยู่ นี่เดี๋ยวชิมเลยหูย ถ้าเมเมลอนเดี๋ยวตีร่อนเองบอกถ้าเมเมลอนเดี๋ยวตีร่อนเอง <laughs> หวาน อร่อย ถ้าวันนี้หัวเราะทั้งวันไม่ต้องสงสัยก็จัดน้ำอารมณ์ดีไปแล้ว พลังใบ
บ้าครับเต้
แดดมาพลังใบ ไม่ใช่ไม่ใช่สายต่อไส้อั่วทีมงานเอามาให้ลองแดกกูเขาซื้อมาจากร้านคุณป้าแล้ว ปัดโถเฮ้ยอร่อยเป็นไปได้ ถามว่าไส้อั่วเนี่ยเอาอะไรนะไข่อะไรนะครับคุณป้าไข่อะไรนะคุณป้าไข่เจียวใบตองครับไข่ตุ๋นไปไข่เจียวซะเลยไข่ตุ๋นใบตองไข่ปาล์มไข่ปาล์ม มันก็คือไข่ที่เอาไปใช้ใบตองย่างมันจะมีความหอมใบตอง มันมีความหอมใบตองมันจะมีความกรอบกรอบข้างนอกนุ่มๆข้างในต้องบอกว่าแดกละทางเลยเหมือนกัน เขาบอกว่าข้างบนมีน้ำตกสวยใช่ไหมครับคุณป้างั้นเดี๋ยวจะเก็บไว้ทีมงานชิม ครับ ขอชิมอันนี้ข้าวปลุกงาเนี่ย นี่ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกในการเปิดประสบการณ์ปากและท้องและลิ้นของเรา มันคือข้าวเหนียวไปตำกับงาแล้วก็เอามาย่างไฟมันจะกรอบนอกนุ่มในเคี้ยวเข้าไปจะมีความหอมละมุนอบอวลอยู่ในปากกรอบกับน้ำผึ้งที่ราดลงไปจะมีความหวานนิดๆอร่อยเดี๋ยวให้น้องอินเสิร์ตไปให้ดูอันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของเขานะต้องบอกว่าว้าวว้าวอันนี้ว้าวจริงมันนุ่มๆหนึบๆหนักๆไปเจาะ เมื่อสักครู่ผมพยายามหน้ามึนตะเกียกตะกายเอารถขึ้นไปปรากฏว่ามันชันมากนะแล้วก็คือช่วงจังหวะเวลาถ้าเกิดรถจะขึ้นเขาถ้ามันชันจัดๆเนี่ยถ้ามันเสียจังหวะเนี่ยรถมันจะไหลเพราะว่ารถข้างหน้านะเหมือนเขาหยุดแล้วคือเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราไม่ชินทางเราไม่รู้ว่าจะไปเจอรถกี่คันเราก็เลยถอยมาพอดีว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรมีที่จอดรถแล้วก็เดี๋ยวมีรถที่เขาวิ่งประจำพาขึ้นไปได้เพื่อเราจะไปน้ำตกแม่กำปองเพราะว่าเรามาถึงแล้วเราก็จะขึ้นไปดูว่าความสวยความงามของน้ำตกแม่กำปองแล้วก็บรรยากาศวิวข้างบนเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรถเหมาเนี่ยเขาจะมีรถเหมาเดี๋ยวเราขึ้นรถไป ตอนนี้เราขึ้นมาถึงน้ำตกแม่กำปองกันแล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากฟินมากแม่งเหมือนแบบเปิดแอร์ประมาณ19องศาได้อะเย็นแบบเย็นเย็นอะมีเปนี่แม่งหลับอะบอกเลยสุดจริงก็เป็นน้ำตกแบบเล็กๆเป็นแบบเหมือนน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาก็ไหลเข้าไปในหมู่บ้านน้ำสะอาดนะใสเย็นมากโหเย็น เย็นจัดน้ำเย็นแบบเย็นจริงเย็นเหมือนแช่ตู้อะน้ำเย็นมากเย็นแบบโอ้โหสุดยอดบรรยากาศและวิวต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆโหต้องบอกว่าที่เดินขึ้นมาเนี่ยไม่เหนื่อยเลยนะลมเย็นตลอดทางแล้วมีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหเย็นอะอากาศดีอากาศสดชื่น หลังจากที่เราทำภารกิจพิชิตน้ำตกแม่กำปองสำเร็จแล้วจะบอกว่าแม่งโคตร I love it สุดยอดจริงๆธรรมชาติที่นี่ขุนเขาและสายน้ำไปเราจะไปไหนกันต่อไปเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับตอนนี้ เราก็มาถึงนี่รายการเที่ยวกินหรือรายการผี <laughs> ไม่ใช่แล้วอ่ะดีๆสวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมากันพอสมควรจริงๆอ่ะระยะทางจากเชียงใหม่เข้ามาที่เนี่ยดูจาก GPS ก็ไม่เท่าไหร่นะประมาณชั่วโมงแต่ว่ามันทรหดอดทนช่วงขึ้นเขาแล้วก็ผมบอกเลยนะแจ่มแจ่มจริงๆ สุดยอดแห่งโค้งแห่งชันแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณสปอนเซอร์ที่ต่อห้องพักไว้เราในคืนนี้เราก็เลยต้องดันด้นมาซึ่งเขาบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากอยู่ที่แม่ริมไล่หมื่นล้านวิวบอกว่าวิวสวยจริงๆแล้วก็บรรยากาศดีจริงๆแต่ว่าถ้าใครที่จะมาต้องเช็ครถให้ดีตรวจสภาพคนขับให้ดีเตรียมความพร้อมให้ดีแต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มแต่ถ้าสำหรับในคืนนี้ผมก็เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยพอสมควรพร้อมกับทีมงานที่ใจจดใจจ่อและโคตรลุ้นและบอกว่าลุ้นสุดๆลุ้นโคตรๆมากๆใหม่ๆจนมาถึงที่นี่จนได้สำหรับคืนนี้ก็ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมืดแล้วแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแต่รับรองว่าเรามีภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากอย่างแน่นอนแล้วก็การันตีจากอาตี๋แดกยับว่าว้าว สุดๆ ว้าวแน่นอน ว้าวจริงๆ ว้าวเหลือเกิน
อันนี้ลิ้นสัมผัสวิญญาณป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ว้าวเหลือเฟือ
<laughs> เลยครับ
ปัดโธ่โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทยทุกคน รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ